ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทูไนท์โชว์และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเราในวันนี้ยังคงอยู่ที่ญี่ปุ่นนะสัปดาห์ที่แล้วคุณจะจำกันได้เราไป Nagoya มานะครับแล้วก็มีความสนุกมีอาหารดีๆมาฝากนะฮะ
โอ้โหสุด
ครับ
คงจำกันได้ว่าในสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่ท่านจะนอนท่านเห็นพวกเรากินข้าวหน้าปลาไหลกันไปนะครับ
<laughs>
ในสัปดาห์นี้ก่อนที่ท่านจะนอนก็ไม่พ้นอีกครับเพราะบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าไป Nagoya หรือ Nagoya เนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โห
มันต้องเป็นเรื่องราวของอาหารการกิน
โอ้โห
ใช่แล้วครับเรายังคงอยู่ที่ Nagoya หรือ Nagoya ก็ได้แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวหรือสิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่เรารับประทานกันแล้วเราควรจะเดินยืดเส้นยืดสายกันซะบ้าง
ซะหน่อยซะหน่อย
นะครับเรามาเพิ่มเติมอีกสัก 2-3 ที่ก็พอแล้วครับและที่เหลือเป็นนาทีทองของพวกคุณทั้งหลายแหล่นะครับ
โอเคครับ
ที่แรกเราจะไปเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสินค้าชื่อดังนะครับนั่นก็คือนอริตาเกะนะครับนั่นมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเครื่องกับเครื่องเคลือบทั้งหลายแหล่แล้วก็เครื่องปั้นนะครับเพราะว่าที่ Nagoya นะครับจะมีผลิตภัณฑ์พวกนี้ขายเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวเขาบอกว่าเริ่มต้นมาตั้งหลายร้อยปีที่ผ่านมานี่ด้านนอกนะครับถ้าใครจะไปเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมีขายอยู่หลายที่
คุณธวัฒน์รู้ไหมเนี่ยเป็นฝันของผมตอนเด็กๆเลย
นะครับ ครับ ครับว่า
ผมอยากได้เครื่องของเขามาก
ครับ
ทุกอย่างทุกชิ้นเลยเห็น
ครับ
เพราะว่าความที่เป็นคนญี่ปุ่นทำคุณนวัฒน์คนญี่ปุ่นคนยุโรปเนี่ยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยจะเหนือกว่าตรงที่มันมีวัฒนธรรมมันมีความเนียบนุ่มมันมีเส้นสายลายศิลป์ซึ่งงดงามมาก
ถูกต้องครับ และมีส่วนผสมของวัสดุนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องเคลือบหรือเครื่องปั้นของเขาเนี่ยมันจะมีวัสดุหลายๆตัวนำมาผสมในสัดส่วนของคนญี่ปุ่นที่เขาทำมาจาก handmade มาก่อน
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยนะครับนอริตาเกะถ้าดีจริงๆยังคงต้องทำมาจากมือ
handmade ครับ handmade ครับ
ทำจากมือถามว่าแพงไหมชุดหนึ่งมันเป็นถ้าเป็นเงินบาทเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นแสนครับ
ฮะ
มา
เป็นแสนนะไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนครับ
เซรามิก
คำว่าเป็นหมื่นหมายความว่าเราอาจจะได้ชุดกาแฟเล็กๆสักสองถ้วย
นั่นหน่อยได้ถ้าเรียกว่าหนึ่งชุดเป็นแสนแน่แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเป็นหมื่น
เป็นแสน รู้ไหมครับว่าบางชุดเป็นล้านคำว่าเป็นล้านหมายความว่าแจกันหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่ง
นี่ฮะดูดิฮะ
อ่า
ใหญ่ๆมากขึ้น
นี่ฮะ
นะครับวิธีการผสมผสานเชื่อไหมครับนี่ต้องเรียนตามตรงว่าเราเคยไปมาหลายที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเคลือบเหล่านี้นะฮะหลายที่ปิดไว้เป็นความลับคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนน่ารักตรงที่บอกเราหมด
เขาให้ดูเลยครับ
ให้ดูนี่ครับผสมปูนขอโทษนะผมก็ไม่แน่ใจผสมปูนปลาสเตอร์ผสมหินอาราบัสผสมอะไรเงี้ยใส่สัดส่วนเท่านี้ปั๊บมาผสมรวมไปปั๊บเอาไปรอเสร็จขึ้นมาปั๊บเป็นชิ้นเป็นอันนำไปทำอะไรให้ไปเกิดรูปร่างนำไปเข้าห้องอบในอุณหภูมิ800หรือ 1,200 กี่ชั่วโมงออกมาทำให้มันเย็นเย็นเอากลับไปอบใหม่กี่ครั้งทำให้เครื่องเคลือบของเขานั้นมีความคงทนแล้วก็อยู่ได้ถาวรแต่ไม่ได้หมายความว่าตกไม่แตกนะฮะ
แต่ครับ
แต่หมายความว่านะฮะคุณอ้อซื้อมานะฮะจนคุณอ้อตายไปนะคุณอ้อไม่มีลูกนะ
เดี๋ยวเอาไม่ต้องตายได้ไหมซื้อมาแล้วก็เก็บไว้นานหน่อยอะไรอย่างงี้
เก็บไว้นานชั่วลูกชั่วหลานไปอีก2รุ่น3รุ่นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของสีที่เขาเพ้นถือว่าเป็นศิลปะชั้นเลิศและที่สำคัญจะต้องมาจากงานฝีมือเท่านั้น
ครับ
จะไม่ใช้เทคโนโลยีทางอุตสาหกรรมในการเพ้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเสน่ห์ที่นี่
นี่ฮะนั่งดูดิฮะนั่งดูอยู่เลย
เนี่ยนะครับก็คือคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์นะครับอันลือชื่อนี้ได้นะครับก็คือจินตนาการแล้วก็ไปรับผลิตภัณฑ์
แล้วมาเพ้นเองงี้เหรอ
เปล่าๆแล้วมาเพ้นเองนะครับแล้วจริงๆแล้วไม่ได้ว่าเพ้นเก่งทุกคนมีเฉพาะบางคนเท่านั้นคุณดูอย่างคนนี้เข้าท่าทางเข้าท่าทีเดียว
เพ้นเองครับ โอ้โห
นะฮะ
เขาเป็นครูประวัติศาสตร์อะเขาไม่น่าจะทำพวกงานศิลปะได้อะ
คนนี้เขาก็มีพู่กันครบเดี๋ยวผมเล่าเองนะฮะตรงนี้เขาก็จะมีพู่กันครบมีสีให้ครบทุกอย่าง
นะครับ เชิญฮะ ครับ
ท่านก็รับมาถ้าท่านจะซื้อชามซื้อถ้วยซื้ออะไรก็แล้วแต่ท่านรับมาเสร็จเขาก็จะแนะนำเท่านั้นเองว่าสีนี้เป็นสีนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเพ้นอย่างนี้คุณจะเพ้นเป็นรูปอะไรสีอะไรเชิญ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องเขาจะสอนเราด้วยว่าสีนี้ไม่ควรจะผสมกับสีอะไรเพราะเนื่องจากว่าอุณหภูมิของนอริตาเกะเมื่อเข้าไปปั๊บบางสีทนความร้อนไม่เท่ากับบางสี
ครับ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นจะต้องระวังบริเวณขอบไม่ควรจะใช้สีอะไรเขา
อ๋อ
นี่
จะบอกด้วยว่าขอบก้นข้างล่างเพราะมันจะต้องสัมผัสพื้นเขาให้ความรู้เราทั้งหมดเสร็จแล้วที่เหลือความสวยมันอยู่ที่จินตนาการนะฮะ
อยู่ที่ฝีมือแล้วครับตอนนี้อย่างกรณีของคุณวัฒน์เขาก็ซื้อแก้วน้ำมาแล้วเขาก็นั่งเพ้นท่านผู้ชมดูนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
การใช้สีการเลือกสีหรือการทำเนี่ยเราทำเอง
ใช่ครับ
และในห้องนั้นนะฮะที่นั่งเพ้นกันอยู่ท่านผู้ชมเชื่อไหมถ้าเป็นคนไทยคุยดังลั่นเลย
ครับ
ญี่ปุ่นเงียบ
เงียบ
เงียบสนิทนะฮะเขาเพ้นใครเพ้นมันเขาไม่คุยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปแล้วเฮ้ยโกโอ้โหสีนี้โอ้โหเขาไล่ไปห้องน้ำเลยนะฮะ
โอ้ยไม่ดีมันสวยอันนี้ดีกว่าเนี่ย
แล้วที่สำคัญก็คือเราจะต้องผสมกาวเข้าไปด้วยในทุกๆสีนะครับก็จะสอนเราว่าถ้าสีเขียวคุณต้อง
ครับ
drop กาวลงไปสัก1หยดกับปริมาณสีเขียวเท่านี้
อ่า
ถ้าเป็นสีน้ำเงินคุณจะต้องหยดครึ่งเพราะว่าสีอย่างเดียวไม่อยู่จะต้องมีผสมกาวเข้าไปนิดหน่อย
นี่ดูดิฮะดูดิฮะ
เดี๋ยวครับ
คุณนวัฒน์ฮะตอนที่ผมไปผมทำไงรู้ไหมฮะ
ทำยังไงครับ
ผมขอเซ็นชื่ออย่างเดียวฮะ
นี่ผมพยายามคือวาดเนี่ยห่างไกลจากชีวิตผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จินตนาการใช้สีให้มันสวยสดใสเข้าไว้
ผลปรากฏว่าได้เรื่องไหมฮะ
ได้เรื่องแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเรือนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาจะต้องเอาไปอบ2 เดือนจนถึงส่งมาถึงบ้านเราได้นี่คือ 1กิจกรรมที่คุณจะต้องทำใบนั้นเท่าไหร่นะถ้าเกิดราคาจริงๆแล้วมันแค่
ใช่ ใบนั้นเท่าไหร่
400-500 บาทเฉพาะใบแต่ว่าเมื่อผมเพ้นเสร็จ100,000ผมก็ไม่ขาย
เอ้ยยะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ SMS มา 50,000 ขายครับ
แสนไม่ขายแต่ 50,000 ขายนะฮะ
ไปก่อนไปก่อนช่วงนี้ร้อนอยู่
โอ้ตายแล้ว
นี่คือหนึ่ง
คืออย่างนี้คือเขาเป็นเสน่ห์
ครับ
คือน้อยคนที่ไปแล้วจะไม่ขึ้นไปเพ้นกันทั้งนั้น เพราะว่าอย่างน้อยสุดเราทำเอง แล้วใบหนึ่งก็ไม่ได้แพงนะ500
ครับ
1,000 2,000แล้วแต่เราไม่ต้องไปเลือกของแพง
ใช่
ครับ
เราไปเลือกเสร็จแล้วก็มาเพ้นจาน
ครับ
เราจะรักใครสักคนชอบใครก็ตาม อยากจะเอามาให้หนูก็ซื้อมาแล้วก็เพ้นเป็นชื่อหนูชื่อแมวอะไรก็ว่าไปอย่างนั้น
ข้างล่างเขายอมสแตมป์ไว้เลยนะฮะนอริตาเกะนะครับแล้วก็ชื่อของคุณด้วยเอาเป็นว่าเขาไม่รับผิดชอบเรื่องความสวยงามเพราะว่าถ้าคุณภาพของบริษัทเขาอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือชื่อของคุณ
ใช่ ใช่
จำเอาไว้ว่าคุณทำ
เป็นงานที่คุณทำเอง
สนุกมากครับ
นะครับ
สนุกมาก
ถ้าไปหลังจากกินอิ่มแล้วไม่รู้จะทำอะไรไปซะไปใช้ความรู้ความสามารถอีกหนึ่งสิ่งที่คุณต้องไปครับนั่นก็คือ
ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ
ถูกต้องถ้าคุณขับรถไปถึงสี่แยกแล้วคุณเห็นว่า <laughs> ลูกระเบิดอะไรมันกลมๆอยู่อย่าได้ตกใจนะฮะ อันนี้เป็นตึกรวมกันและตรงกลางก็เหมือนท้องฟ้าจำลองบ้านเรานะครับนั่นก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์และก็ดาราศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งสร้างมาตั้งแต่ปีเปิดมาตั้งแต่ปี 1962 ครับเขาบอกศูนย์นี้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งถ้าใครต้องการรู้เรื่องดวงดาว
ครับ
นะครับไม่ใช่ชะตาราศีนะฮะดวงดาวที่จริงๆนะฮะ
แบบท้องฟ้าจำลองบ้านเราอะนะครับ
นะครับก็จะสามารถไปศึกษาได้ที่นี่ทั้งหมดแต่ที่นี่จะมากกว่าที่อื่นตรงกรณีที่เขาเนี่ยจะให้ความรู้เรื่องที่ทำให้คนเราเด็กๆเข้าไปได้มีจินตนาการความคิดมากขึ้นอันนี้มีวิธีการฝึกสมาธิ
ฮะ
รู้ไหมว่าง่ายๆอีกแค่แม่เหล็กเนี่ย
โอ้โหไม่ไหวอะ
ถ้ากระทบกันเนี่ย
ดังอีท
จะทำให้เราเสียแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกนี่คือการฝึกสมาธิชั้นดีเลิศ
โอ้โห ไม่ไหวอะ
ใครได้เสียน้อยกว่ากันเนี่ยก็จะถือเป็นผู้ชนะอันนี้เป็นหนึ่งในจินตนาการ
ฮะ โอ้ยคุณเล่นคุณเสียไปกี่แต้ม
โอ้โหเยอะมากครับเป็น 30-40 แต้มเพราะเดี๋ยวมันก็จิ๊ดเดี๋ยวก็
แล้วฮะ เฮ้ย คุณไม่มีทางสู้ผมเรื่องพวกนี้
ทำไงฮะพี่ต่อยกี่แต้มครับ
เป็นร้อย
<laughs> สั่นโดนตั้งแต่ยังไม่เข้า
สั่นตั้งแต่แรกเลย สั่นตั้งแต่แรกเลย
ชมต่อไปนะมีหลายกิจกรรมนะครับก็จะมีตึกใหญ่ๆประมาณ4ตึกแต่ละตึกเนี่ยประมาณ
โอเค
4-5 ชั้นคุณเข้าไปได้ในโลกแห่งจินตนาการโลกวิทยาศาสตร์โลกการค้นคว้าโลกเกี่ยวกับดาราศาสตร์ต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของท้องฟ้าจำลองนะครับที่นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดที่หนึ่งในโลกทีเดียว นะครับนอกจากนั้นยังมีการจินตนาการนะครับนี่นะฮะบางห้อง
อันนี้อะไรอ่ะ
ทำเป็นเฮอริเคน
อันนี้ชอบ
นะฮะคุณสามารถเข้าไปสัมผัสบรรยากาศได้เลย
คือดูแล้วนะมีความรู้สึกเลยว่าอ๋อมันเกิดขึ้นอย่างนี้เหรอนะ
ใช่เขาจำลองว่าเมื่อเฮอริเคนเกิดขึ้นเกิดจากอะไรมวลอากาศที่มันไม่เท่ากันอย่างรุนแรงเสร็จแล้วมันก็ผลักเป็นพลังงานพิเศษขึ้นมา
เฮอริเคน คืออุณหภูมิข้างบนกับข้างล่างเขาสามารถทำให้มันไม่เท่ากันได้ไง
ครับ ใช่ฮะ
เมื่อมันไม่เท่ากันอันนี้มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดในท่อนี้เท่านั้นนะ
ถูกต้องครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นในข้างนอกนะ
ครับก็
มันทำอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันเกิดเป็นเฮอริเคนได้เลย
คือเราไปเกาะบริเวณตู้กระจกอะครับ
ตู้กระจก
แล้วเราก็ดูเป็นรอบๆอ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวมันก็ลงมาแล้วเดี๋ยวก็ทำให้เราใหม่ว่ามวลอากาศเริ่มมาแล้วนะครับความร้อนไม่เท่ากันอะไรต่างๆนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้คือหนึ่งในประสบการณ์ที่น่าจะไปเฝ้ามองนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับเรื่องของการสร้างพลังงานอันนี้สร้างพลังงานไฟฟ้า
แล้วดู อืม
อันนี้น้องมาจากราชบุรีนะครับน้องมาจากราชบุรี
อ๋อนี่น้องกำลังเล่นกำลังกันสนุกสนาน
เฮ้ยนี่ คุณดูพลังงานไฟฟ้าที่มาจากเท้าเรา
อ๋อ
สามารถนำไปผลิตเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้รู้ว่ามีกระแส
อ๋อ
ทั้งหมดกี่วัตต์เฮ้ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการใช้พลังฝ่ามือ
จริงป่ะ
เขาบอกในจริงๆครับ
นี่
แล้วตกใจทำไมอะพี่
เขาตกใจนึกว่ามันเป็นแป้งไงตอนต้นนึกว่ามันเป็นแป้งจริงๆไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่ไอ
อ๋อ
นะครับทุกอย่างในห้องนี้เราใช้พลังงานจากมือจากเท้าสร้างแล้วก็แปลงพลังให้เป็นสิ่งที่ใน
อุ้ย
ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะ
อนาคต เราต้องใช้
ไอ้ห้องนี้คุณณวัฒน์
ครับ
หนุ่มๆสาวๆไปยังไงก็คุ้ม
ทำไมครับ
มันมีความสุขท่านผู้ชมมันสนุกไอ้คนอายุมากๆแล้วอาจจะไม่อยากจะปุ๊บอะไรเงี้ย
ครับ
ไหนจะลองทำนี่จะลองทำนี่จะลองทำนี่
แต่ว่า นี่นะตัวเอง
เน่
เนี่ยแล้วสนุกหมดเลย
ใช่ครับ
นี่มีหมามีแมวมีนกเขาสอนวิธีทำ
เอามือมาทำเป็น
ครับ
นี่เด็กไปกันเต็ม
นะ ครับนอกจากนั้นนะครับเราสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็จะมีเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยเข้าไปชมด้านในอันนี้ยังเป็นแบบแผนจำลองเนี่ยดาราศาสตร์นะครับถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยเหมือนท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลอง
นะครับมีทุกอย่างที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับดาราศาสตร์ได้เรื่องราวของดวงดาวต่างๆนะครับ
ครับ
และถือว่าเป็นท้องฟ้าจำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่หนึ่งด้วย
ที่สุดในโลก
ใช่
ครับผมแต่มีข้อแม้ว่าดูรอบโชว์ให้ดีนะครับเขาจะมีทั้งโชว์และไม่โชว์ไม่ได้สม่ำเสมอทุกๆวัน
คล้ายๆโลมา
ถูกต้องครับ
คล้ายๆโลมา
แต่ว่ารอบโชว์ที่นี่จะถูกจองไว้ล่วงหน้าโดยนักศึกษาและผู้ที่อยากจะมาชมจริงๆด้วย
ผมว่าบางคนอาจจะโชคดีนะไป Nagoya ทั้งทีนะ
ครับ
แล้วไปโลมาก็ไม่ได้ดูไอ้นี่ก็ไม่มีโอ้โหครบเลยนะฮะ
<laughs> เสียดายฮะ
ไปทั้งทีอดหมด
ต้องได้ดูอย่างนี้แล้วก็ต้องไปดูปลาโลมาให้ได้นะครับอ่ะหลังจากที่เราไปเที่ยวกันเรียบร้อยเราไปชมอาหารดีกว่านะฮะ
ครับ
อาหารใน Nagoya นะครับหรือ Nagoya มีอาหารหลายชนิดที่เป็นอาหารเขาเรียกว่า signature แปลว่าอะไร signature
Signature เป็นอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ถ้าไม่กินถือว่าผิดครับ
ใช่
ถูกต้องนะฮะเขาบอกว่ามีอุด้งที่ไหนก็มีอุด้งครับแต่อุด้ง
ถูกต้อง
red sauce หรืออุด้งที่เป็นน้ำแดงแต่จริงๆแล้วมันไม่แดงนะ มีที่นี่ที่เดียวครับเพราะทำมาจากเต้าเจี้ยวหรือถั่วพันธุ์พิเศษ ผสมกับการผสมผสานด้วยสมุนไพร herb และก็ปลาป่นทำให้น้ำมันเข้มข้นหรือที่เราเรียกกันว่า red sauce นั่นเองครับ
นั่น
จะมีอยู่หลายร้านนะครับไม่ว่าจะร้านที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่น ยามาโมโตยะนั่นนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งร้านที่มีชื่อเสียงมาก เส้นอูด้งของเขา
โอ้โหดูสิฮะ
จะเป็นเส้นที่ผลิตในจังหวัดไอจิเท่านั้นเส้นที่นี่จะค่อนข้างแข็งนะครับจะไม่นุ่มเหมือนเส้นอูด้งที่อื่นนะครับเพราะเขาจะไม่ใส่ส่วนผสมของน้ำมันลงไปในเส้น
ใช่
อ๋อ
จะใส่เฉพาะน้ำมันจะกระด้างกระด้างเพราะเขาบอกว่าเส้นของเขาไม่ว่าจะกินไปนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยังคงไม่เละนะครับแล้วก็น้ำซุปของเขาเป็นน้ำซุปที่มี
ใช่
character มีลักษณะเฉพาะมีเฉพาะใน Nagoya เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ อุด้งมิโซะนิโคมิอุด้งหรืออุด้งซอสแดงนั่นเองครับ
โอ้โหอันนี้พูดอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว
มาอยู่ตรงนี้
ก็ต้องโดน
มันอยู่ตรงหน้าพอดีเลยมันก็ต้องโดนเลยครับ
เรียบร้อยนะ
มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องค่อยๆอธิบายอ่ะคุณอ้อก่อน
เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ
คุณอ้อก่อนคุณอ้อก่อน
ด้านหน้าเขาก่อนนะฮะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับมานี่
อ๋อนี่เลยฮะจะมีไข่
ครับ
แล้วก็มีชิ้นหมูอยู่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
ครับดูเส้นสิ
เดี๋ยวผมให้ดูเส้น
นะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมของญี่ปุ่นนะครับหั่นสไลด์นะแต่น้ำของเราจะเหลือน้อยลงเต็มทีแล้วนะ
นี่ เส้นนี่
นี่ครับนี่
เส้นเขา
เสน่ห์ก็คือ
โอ้โห
รสชาติกับกลิ่นของปลาย่างนะครับปลาย่างจะเยอะมากนะครับแล้วรสชาติจะเข้มข้น เข้มข้นนะฮะต้องบอกเลยว่าเข้มข้นกว่า ปกติเราจะซุป น้ำซุปเราจะซดน้ำได้สบายๆแต่อันนี้ถ้าซดน้ำมากๆเราจะรู้สึกว่ามันเข้มข้นไป
ข้อเท่ของเขาก็นะอันนี้สำคัญมาก
ครับ
น้ำซุปเขาที่พูดเนี่ยที่มันไม่เหมือนใครเลยเพราะเขาใส่ปลาย่างลงไปด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีรสเด่นมากๆคือรสปลาย่าง
ครับ
เวลาที่ทานเข้าไปน้ำซุปซึ่งเป็นน้ำซุปอูด้งอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ข้างในเนี่ยมันข้นปักขนาดนี้เนี่ย
สีมันจะเข้ม
เขาเลยเรียกว่าซอสแดง
แล้วมัน ใช่เขาเรียกซอสแดงแล้วมันมีน้ำปลาย่างอยู่มันอร่อยสุดๆครับ
ก็คือ
ครับ
พอทานเข้าไปอะครับรสปลาย่างมันจะคลุ้งอยู่ในปากแล้วก็เสน่ห์ของซอสแดงมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะมันจะเคลือบอยู่ที่เส้นอูด้งแบบนี้เลย
ครับผม
โอ้โห
คุณโกครับควรพูดบ้างว่าอะไรเป็นอะไรฮะ
ไม่อร่อยใช่ไหมครับถ้าไม่อร่อยก็เงียบมาเลยฮะเอาคืนมาฮะ
บอกเลยครับว่า
ครับ
หมูอร่อยมาก
ครับ
แล้วมาคลุกเข้ากับไข่แดง
ครับเส้น
หนูตีไข่ให้แตกไง เต้นกำลังจะชิมครับ
โอ้โหเส้นคุณ
เส้นชุบกับน้ำ
ผมบอกให้นะคุณณวัฒน์
หายห่วง
ครับ
ที่คุณณวัฒน์บอกว่าเส้นมันจะไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์และแข็งถูกต้องเป๊ะ
ครับ
เส้นแข็ง
แข็ง
แต่อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครับ
อร่อยจริงๆ
อันนี้
ต้อง
เส้นมัน
ตะเกียบเทพจะเจอเส้นกับหมูพอดีเลยนะคุณผู้ชมครับและเคลือบไปด้วยน้ำซอสแดงโอ้โห
ครับ
อ๋อของคุณเป็นตะเกียบเทพเลยเหรอครับโอ้โห
โอ้โห ท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราไปที่นู่นเราต้องรับประทานเราอยากจะเอามาฝากคนที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวนี้
ได้เลย
ร้านที่คนต่อคิวเยอะๆจะทำแพคเกจจิ้งให้เราถือกลับบ้านได้แต่ไม่ได้หมายความว่าไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะซื้อเฉพาะที่ร้านของเขาเขามีของเขาขายเลยซึ่งจะได้สูตรเขาเรียกว่าต้นตำรับของเขา
ใช่
เป็นรสชาติร้านเขาเลยครับ
ถูกต้องครับ เฉพาะ Nagoya ทงคัตสึซอสแดงเท่านั้น
นี่
เมนูนี้ดังมากนะครับไก่ Nagoya เป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟมีวิวัฒนาการที่สุดในโลก
อยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลไกล อยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม Tonight Show นะครับใน BornTvOfficial ครับ
อย่าลืมติดตาม ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
ครับ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดทูบ
จุดทูป